สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
อาจารย์โกยบ้านไร่ งวดวันที่ 1 เมษายน ให้เลขเด่นบน 0 กับ 2 ชุด 2 ตัว 05 07 08 09 25 27 28 29 ชุด 3 ตัว 405 427 ล่างให้เด่น 5 กับ 1 ชุด 2 ตัว 35 75 95 93 01 31 41 91 เลข 8 ทิศพิชิตความจน งวดวันที่ 1 เมษายน ให้เลขเด่น 7 9 ชุด 2 ตัว 71 91 72 92 นะครับ 73 93 74 94 75 95 76 96 78 98 70 90 แมงปองวดวันที่ 1 เมษายน ให้เลขชุด 3 ตัวบน 359 369 147 047 158 937 เลขชุด 2 ตัวบนล่าง 59 53 58 69 37 39 47 48 14
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ